วันนี้เราอยู่กันที่ปอเกษตรกับงานฉลองครบรอบ สิบสอง ปีปอเกษตร เพียงแค่ซื้อยาเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยตามจำนวนของเราได้คูปองหนึ่งไว้เอาไว้ลุ้นโชคค่ะ และรางวัลใหญ่ของเราเป็นรถจักรยานยนต์มูลค่า สี่หมื่นหกพัน บาท พร้อมทั้งของรางวัลอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการเกษตรอีกด้วยนะคะ
ผมในนามของร้านป.เกษตรนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนกับผมมาทั้งปีนะครับ ในปีนี้นะครับผมในปีหน้านะครับ สิบสาม ปี ผมสัญญาว่าป.เกษตรนะครับ จะพัฒนาแล้วแก้จุดที่บกพร่องให้มันดีขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าของผมคือคนสำคัญของทางร้านป.เกษตรนะครับผม
ตรงนี้นะครับสามารถ เอาตรงนี้ไปใช้ได้
ผมตัวแทนนะของทางร้านป.เกษตรก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ เราต้องสู้ต่อ ปีหน้าเราอาจจะมีหวังครับ สิ่งที่ราคาไม่ดีหรือว่า อะไรไม่ดีอ่ะปีหน้าปีใหม่หกเก้ายังไงก็เป็นปีฟ้าใหม่ของของพวกเรานะครับยังไงก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้เกียรติผมนะครับ ทั้งงานกลางวันและงานตอนเย็นนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
เดินเดินเดินโชว์หน่อยเดินโชว์หน่อยอ่า รู้เลยว่าเป็น อ่าหนึ่งรางวัล วันเนี้ยตู้เย็นโตชิบ้า นี่โบแดงด้วยอ่า
ฮึบจับอ่ะอ้าวมา ถึงจะไม่ได้มอเตอร์ไซค์แต่มีรางวัลปลอบใจอย่าเพิ่ง
อันนี้เป็นรางเออ
ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังอุดหนุนกันมาเสมอนะฮะลูกค้าเก่าๆมาเยอะเลย นะครับขอขอบพระคุณมากนะครับ